ตำแหน่งได้แล้วนะครับผมตอนนี้เรามาทำการติดตั้งนะครับผมนี่ครับอ่าโอเคอย่างนี้นะทำการติดตั้งก็คือนี่อยู่ตรงนี้เลย หนีบ หนีบไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นขาจะเป็นจะเป็นเอ่อสีอะไรนะ
สีอะไร
หนีบไปขั้วบวกเลยนะครับ อ่าหนีบไปขั้วบวกปุ๊บนะครับผมแล้วก็มาหนีบไว้ที่สาย power storm ตัวนี้นะครับผมนี่ไฟเริ่มสว่าง สังเกตว่าทำไมบวกเข้าบวกไฟมันถึงสว่าง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่คือเทคนิคพิเศษการเรียงกระแสไฟเข้ากล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไฟดับเมื่อไหร่แสดงว่าไฟเลี้ยงเข้ากล่องเต็มนะครับผมนี่นะครับสักครู่นะครับผมอ่าโอเค
โอเคค่ะ
คันที่สอง X Max
ใช่ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่างที่แจ้งเลยค่ะ สนใจกล่อง Power Storm แบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบบางคือหนูเข้าใจแหละลูกค้าอยู่หนูอยู่ไกลแล้วลูกค้าอยากจบในร้านเดียวเลยนะคะ แจ้งหนูได้เลยว่าตนใจสนใจสินค้าชิ้นนี้ แต่ว่าเป็น pre-order อาจจะต้องมีการมัดจำมาก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาติดได้
กล่อง power Storm คืออะไร กล่อง power Storm คือกล่องเหมือนเรามีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง
อืม
พ่วงอยู่นะครับผมนะฮะ
อืม
แต่มันเหมือนกับว่าเราดึงงานจากดึงการพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยมาเลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ เวลาเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟรอบคันได้เสถียรแล้วก็นิ่งนะครับ อันดับแรกที่ตอนใส่เนี่ยนะแรก ๆ เลยจะเห็นเลยก็คือว่า เอ่อรอบมาไวขึ้น หัวฉีดมันจ่างจ่ายดีขึ้นนะครับผมแล้วก็บิดติดมือขึ้นนะครับผมนี่นะครับนะหรือว่าคุณจะไปใส่กล่องมโนกล่อง Power Lab กล่องอะไรสักอย่าง โอ ทู โอ ทู อะไรที่เกี่ยวพวกบิดไปเรื่องนะใส่กล่องนี้ไปอ่ะมันเหมือนแบบบำรุงอ่ะทำให้กล่องคุณใช้งานได้ดีขึ้นไม่แค่นั้นแหละครับ
อืม โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นี่ดับได้ไหม
อ่าโอเค
อ่าดับพอดับปุ๊บนะครับผมก็เอาตัวนี้ออกแล้วเก็บไว้เลยนะครับผมแล้วก็เอาเอาบวกเนี่ยจิ้มบวกได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เก็บไว้เอาไว้เช็ค นึกวันคืนดีแล้วก็มาถอดแล้วว่าเช็คดูว่าเฮ้ยกล่องกูจะพังป่าวะถ้าถ้าเสียบแล้วติดแสดงไม่พังอ่าโอเค
อืมอืมโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ